สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewavetarpar กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าShortLife นะคะ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมประมาณว่าเราต้องพาคุณลุงนะคะที่นั่งอยู่ต่อหน้าเราตรงนี้นะคะ เอาชีวิตรอดจากกับดักนานาชนิดนะคะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยจ้า let's go เฮ้ย นี่ที่ไหนนะ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือกับดักที่เราจะต้องระวังนะคะ มันอยู่บนหัวเรา ซึ่งเราจะไม่ไปหามันอย่างแน่นอน ขณะอุ้ยมีกล่อง โอ้นั่นอะไรนะนั่นหวีเหรอ เรามี โอ้ my god เรามีการหมอบคลาน โอ้ my god มันตามหลังฉันมาแล้วอู้ฉันรอดได้ยังไง อันนี้น่าจะเป็นดาวนะคะปึ๊บ อันนี้ก็บอกว่า jump over กระโดดซะครับเรารอดมาแล้ว เฮ้อแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันบอกไว้ก่อน ตรงนี้เหมือนเราจะต้อง วิ่งสิคะ รออะไรล่ะ เออ เห็นไหม วิ่งสิรออะไร โอ้โอ้ตกตกโอ้ จะตายเพราะตกบันไดนี่แหละ อันนี้อะไรอ่ะ วิเอาหลบ เออ นี่นี่นี่หลบได้ เห็นไหม แชวบ <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอ้าไม่ได้หรอกอ้า
ไม่ได้หรอกอ้า
โอ้ my god วิ่งไปหาทำไม วิ่งไปหาทำไมก่อนแกให้ตายเถอะ ไปโดดเข้าเส้นชัยกันเถอะ <laughs> อยู่ดีๆไม่เป็นนะ ต้องวิ่งไปหากับดัก โอ้โห สงสารคุณลุง โอ้โห โดนปักกลางหัวเลย เฮ้ย อันนี้คืออะไร อันนี้คือระเบิดฮัช โอ้ my god อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ my god ลุกขึ้น คืออะไร โดด เอ้าก็โดดได้นี่แก มันไม่เห็นเป็นไรเลย เออ ไม่เป็นไร โอ้เออ โดดขึ้นไม่ได้ เออ ฉันไม่ถูกแกหรอก ฉันเห็นแกอยู่ โอ้ my god อะไรอ่ะ โอ้ my god หนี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  โอ้ my god มันหันขาฉันอะ ให้ตายเถอะ ทุกคน เราจะไปยังไงฮะ โอ้ my god โดดไม่ได้ ต้องโดด เออ นี่ ตามทิ้งไปด้วยนี่ โอ้ my god มันระเบิดได้นี่เอง ทำไมเมื่อกี้ไม่ระเบิดล่ะ เฮ้ย ขนาดนี้มีกับดักค่ะ เราจะต้องไปให้ได้ โอ้ my god รัศมีมันอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเราต้องรีบไปแล้วเราก็ต้องรีบโดดฮัชเออ เห็นไหมอันนี้คืออะไร อันนี้คือลูกแก้ว โอ้ my god ลื่น stop เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรอะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ลังไม้เหรอ เขาเรียกว่า เป็นถังไม้นะคะ อันนี้คืออะไรอ้า เป็นถังไม้นะคะ อ้า อันนี้คืออะไร แล้วมันยิงฉันเลยอะแก โอ้ ยิงอ่ะฉันจะรู้ไหมล่ะ ฮัช โอ้ my god วิ่ง หาทำนะพวกแกเนี่ย โอ้โห ร่างกาย โดดไป ปึ๊บ ตามทิ้งไปเลย วิ่ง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  เออ นี่นี่นี่ มาค่ะ ตรงนี้เราจะไม่พลาดอีกแล้ว เราจะโดดตึง เออ เห็นไหม เราผ่านมาแล้วมา โอ้ลื่น ปึกกิ้งลงไป โอเค มา ด่านต่อไปตรงนี้แหละ มันจะมี ปืนใหญ่ อัดอากาศไม่ใช่ ปืนใหญ่อยู่ให้เราหมอบลงฮึบ เราจะไม่พลาดอีก เออ ไม่โดนฉันหรอก ฉันรู้ทันแกแล้วเฮ้ย โอ้ มันจะระเบิดไหมนั่นน่ะ ไม่ใช่ไหม โอเค ไม่ระเบิด โอ้ ตายเพราะถังขยะ นี่คืออะไร อันนี้คือตกลงไป โอ้ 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 my god เอ้ย มีเก้าอี้ด้วย นั่งได้ไหมเอ่ย นั่งไม่ได้ ไปค่ะ ไปเส้นชัย ปิ้ง นี่แก3ดาว เราดำเนินทางมาถึงเลเวลที่3แล้ว ข้างนี้มีต้นไม้นะคะ แล้วข้างหน้าเป็นไร ข้างหน้าคือกับดักหรือเปล่า คืออะไร คืออะไร อ๋อ มันคือลิฟต์ อ๋อ ลิฟต์นะเป็นลิฟต์ตรงนี้ โอ้ย ดาวนี่นะ ดาว ว้าว เกือบไปแล้วไหมล่ะ ลิฟต์ก็สามารถฆ่าคนได้ เพราะฉะนั้นหมอบลง คานไปค่ะ ย่องย่องย่อง เออ โดดไป เฮ้ย โอ้ย เกือบตก ข้างล่างอะไรอะ
Nope.
อ้าว แป๊บแป๊บแป๊บว้าวว้าวว้าว ระวังระวังหน่อย ระวังหัวนะคะ มาตรงนี้เราจะไม่พลาด เรารู้ว่าข้างล่างนั้นคือระเบิด3ตุ่ม เอิชอุ๊ย ตรงนี้ก็ไม่มีถังด้วยล่ะแก ทำยังไงดี เฮ้ย โอ้ my god เออ ไม่ตายหรอกนะ ไอ้ถังบ้าบอนั่น มีใบเลื่อย ใบเลื่อยแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ย โดดผ่านมาแล้ว อันนี้คืออะไร อันนี้คือรถเหรอ เฮ้ย โอ้ my god มันถอยหลัง เฮ้ย เราต้องขี่ผ่านน้ำพวกนี้ โอเค เฮ้ย ได้ดาวมาแล้ว โอ้ my god ไปทำไม กลับไปทำไม เฮ้ย โดดออกมา ตรงนี้เราน่าจะต้องขึ้นลิฟต์นะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เย้ เย้ โอ้โห ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วมั้งนี่ เราก็ต้องโดด เฮิฟ เออ นี่แกเส้นชัยอยู่ตรงนี้ ฮัช เข้าเส้นชัยเรียบร้อย บราโว เลเวลที่4นะคะ เหมือนเราจะถูกส่งกันมาที่บ้านของเราหรือเปล่า บ้านใครไม่รู้ แต่นี่คือลิฟต์ ฉันขึ้นลิฟต์ อ่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ขึ้นลิฟต์ โอ้ my god โอ้ my god วิ่งไปแล้ว เร็ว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  เออ รอดมาแล้ว เกือบตาย โอ้โห ระเบิดแบบ ระเบิดมันมี3ถังใช่ไหมเมื่อกี้ก็แบบระเบิดตูมตามกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยว อันนี้คืออะไร โอ้ my god แกเดี๋ยวดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาชีวิตรอด โอ้ my god จะไม่มีวันลืมเลย เราต้องผ่านให้ได้นะคะ เราน่าจะต้องหยุดไม่เกินป้าย stop โอเค ต่อจากนั้นเราก็วิ่งเลยค่ะ วิ่งค่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง เออ วิ่งจำอ้าว โอ้โห ให้ตายเถอะจะกระโดด เฮิช อันนี้คืออะไร อันนี้คือ โอ้ my god ถูกตีหัวตกลงมา มีลูกบอลอ๋อต้องไปเตะลูกบอล ลูกบอล ฮัช ฮัช ตูม โอ้ my god ลูกบอลไม่เป็นไร เราล้ม ลูกบอลไม่เป็นไร ให้ตายเถอะ อันนี้อะไร long jump โอเค long jump โอ้ my god โอ้ my god น้ำมาเมื่อกี้เกือบโดนแล้วนะ ถ้าไม่บอกว่า long jump <laughs> long jump เฮ้อถ้าเดินของคุณดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยละค่ะ ดิฉันจะโดดเข้าหมอน เออ ไม่ลงหมอนซะด้วย ด่านที่5นะคะ โอ้โห ข้างหน้ามีคอนปอน โอ้ my god มันจะเป็นไรไหม ถ้าเราจะขึ้นไป แล้วเราก็จะยืนตรงนี้ โดนตีลงมา โอ้ my god นั่นดาว นั่นดาว ดาว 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 โอ้ อ้าว ดาวตกลงไปแล้วอะอ๋อ ดาวตกลงไป ตีดาวตก อันนี้คืออะไร คืออะไรหรือ คืออะไรหรือ ลงไป this way คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอะไรอะ นั่นมันน้ำอะไรอะ โอ้โอ้ อันนี้คืออะไร นี่คือระเบิด ตุ่ม อึส โอ้ my god เท้าช้าง ให้ตายเถอะวิ่ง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 อึ๊บ รอดมาได้แล้ว อันนี้คือถังระเบิด ฮัช ตุ้ม ระเบิด ตุ้ม ทำอะไร โอ้ my god ตกลงไปนี่ไม่เป็นหมูบดแล้วเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ เราไม่อยากตกเลยอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 โอ้โห บทละเอียดค่ะแต่เล่นไประวังตายนะคะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า นี่นี่ เฮ้ยมาสิลูกบอลวิ่งตามได้มึงมาเลย มาสิ มาสิ มาสิทำไมไม่มา ฮัชเป็นยังไงล่ะ ฉันบอกแล้วว่าแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฮัช ตรงนี้เราจะไม่ตายฮึบเราจะคลานขึ้นไปนะคะ <laughs> บอกแล้วว่ามัน so easy มากๆเลยค่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย